ไขข้อข้องใจสำหรับคำถามที่พบบ่อยนะคะ ที่ลูกค้าถามเข้ามากับน้องแอดมินเนาะคำถามแรกเลยยอดฮิตร้อยไหมเจ็บไหมคะพี่ร้อยไหมเนี่ยเจ็บนิดนึงตอนฉีดยาชา แต่ว่าไม่เท่ากับถอนฟันถอนฟันเจ็บกว่าเยอะ แล้วร้อยไหมใช้เวลาทำนานไหมจริง ๆ ใช้เวลาแค่ 30 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ เราร้อยกับอาจารย์หมอเนาะเราไม่ทำนานค่ะ แล้วหลังร้อยไหมต้องพักฟื้นกี่วันหน้ามันจะบวมไหมหลังร้อยไหมไม่ต้องพักฟื้นนะคะ ก็อีกวันก็ไปทำงานใช้ชีวิตได้ตามปกติเลย แล้วก็ไม่บวมไม่เขียวไม่ช้ำตามสโลแกนค่ะ กี่วันถึงจะแต่งหน้าได้ก็คือพรุ่งนี้ล้างหน้าแต่งหน้าได้ตามปกติเลยค่ะ แต่ว่าคุณหมอจะขอแค่ข้อเดียวก็คืองดสระผม1วันหลังจากทำไป แล้วหลังจากทำไปเนี่ยสามารถกินอาหารได้ปกติไหมจริงๆกินอาหารได้ปกติทุกอย่างเลยค่ะเพียงแต่ว่างดพวกของแข็งของเหนียวเนาะก็เอาที่เราสามารถเคี้ยวได้แล้วก็ไม่ฝืนค่ะ และคำถามสุดท้ายนะคะ กี่วันถึงออกกำลังกายได้จริงๆออกกำลังกายได้เลยปกติเนาะถ้าเป็นจ็อกกิ้งเบาๆอย่างเงี้ยทำได้เลย แต่ว่าอะไรที่ต้องออกแรงเบ่งกล้ามเนื้อหน้ามากๆอันนี้งดไปก่อนขอ2 สัปดาห์เนาะ